ว้าวว้าวว้าวขึ้นภูดูพืชพันธุ์และธรรมชาติงามงามภูนี้นะคะมีนามว่าภูพยัคฆ์ตั้งอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะมีสภาพเป็นป่าดิบและอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,500 เมตรเคยเป็นที่ปลูกฝิ่นของราษฎรชาวไทยภูเขาต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการจัดสร้างสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงภูพยัคฆ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อนำพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายมาใช้ประโยชน์ให้เกิดการผลิตสูงสุดมีเจ้าหน้าที่มาจัดทำเป็นแปลงสาธิตตัวอย่างให้ราษฎรเข้าร่วมทำให้เกิดอาชีพเกษตรตามหลักวิชาการแผนใหม่ทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนราษฎรสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับป่าและช่วยกันดูแลรักษาป่าชื่นใจในพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินค่ะ